คุณเคยเจอปัญหานี้ไหมครับ เครื่องปิดขอบขูดหน้าบานเป็นรอยบริเวณที่เจาะรูบานพับ เมื่อคุณตัดชิ้นงานด้วยเครื่อง CNC เครื่องจะตัดและเจาะมาให้ตามไฟล์งานนะครับ แต่เมื่อนำหน้าบานเข้าเครื่องปิดขอบ จะเจอปัญหาเครื่องขูดขอบไม้เป็นแผลทำให้ชิ้นงานดูไม่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ผมเต้ BUILTTECH จะพามาดูวิธีแก้ปัญหาเหล่านี้ให้หมดไปด้วยวิธีง่ายๆนะครับ วิธีแรกที่ผมจะแนะนำนะครับ ใช้อุปกรณ์ปิดรูบานพับที่เจาะมาแล้วจากเครื่องนะครับ
Okay.
วิธีนี้นะครับ เราจะต้องใช้คัตเตอร์ในการเก็บขอบที่ล้นออกมาเพิ่มเติมนะครับ วิธีที่ 2 เราจะทำไฟล์แบบวงโดนัท
Okay.
หลังจากปิดขอบเสร็จแล้วเราจะใช้อุปกรณ์หรือไขควงงัดชิ้นส่วนตรงกลางออกนะครับ วิธีที่ 3 นะครับ ใช้เครื่องเจาะข้างแบบใหม่ที่มีฟังก์ชันเจาะรูบานพับ ในขั้นตอนการออกแบบเราจะไม่ทำไฟล์ให้เครื่อง CNC เจาะมาให้นะครับ จะให้ตัดชิ้นงานเพียงอย่างเดียว และทำการปิดขอบ ต่อด้วยการเจาะรูบานพับที่เครื่องเจาะข้างแบบใหม่ที่มีฟังก์ชันเจาะรูบานพับด้วยนะครับ เพียงเท่านี้ปัญหาของหน้าบานที่เกิดจากเครื่องปิดขอบก็จะหมดไปด้วยวิธีง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ คุณสามารถนำไปปรับใช้กับงานเฟอร์นิเจอร์ของคุณได้นะครับ หากชอบคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับงานเฟอร์นิเจอร์แบบนี้ ฝากกดติดตาม BUILTTECH ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ